เพลงละใจบ่ใจอยู่
โอ้ ยใจหน่อยเลยนะ
อ่ะงับไปแน่งับไปแน่งับไปก่อน
งับก่อนงับก่อนน้ำมาสีไหลใช่กันบอกไปบอกมาน้ำฝนใส่ปากเองเลยนะคะขอบคุณคุณแคทมากๆโอ้โหกำลังใจเกินร้อย
ใช่แล้วค่ะ
ดูแฟนคลับ เอฟ ซี
โอ้ยฝนตกแดดออกฟ้าสิห้องกับบ่ยาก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 
ย่าอย่างคะ
โอ้โหสุดยอดแสดงว่ามาด้วยกันจริงๆประสานเสียงได้สุดยอดมากเลยค่ะ
โอ้โหอย่าลืมตามไปนะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ไปเจอเราได้อีกนะคะที่เซฟวันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ช่วงนี้อยากให้คุณแคทนะคะฝากผลงานเพลงหน่อยก่อนที่จะจากกันไปค่ะ
ฝากผลงานเพลงของแคทอารียาด้วยนะคะฝากสามารถติดตามได้ทางช่อง YouTube แคทอารียา Official นะคะเร็วๆนี้ก็จะปล่อยผลงานเพลงเป็นเพลงช้านะคะเพลงแรกในชีวิตนะคะหวังว่าจะโดนใจสาวๆทุกคนที่กำลังแอบรักคนคนหนึ่งอยู่นะคะแบบเจ็บๆนิดนึงนะคะฝากติดตามได้ทางช่อง
ค่ะ
YouTube แคทอารียาแล้วก็ทุกแพลตฟอร์มชื่อแคทอารียาด้วยค่ะ
ก่อนจะจากอีกครั้งหนึ่งให้คุณแคทฝากผลิตภัณฑ์ของอาร์ตพัทหน่อยค่ะ
ฝากผลิตภัณฑ์ของอาร์ตรักด้วยนะคะแบบหมดมีทั้งสามกลิ่นนะคะ ก็จะมีกลิ่นลาเวนเดอร์